เย็นวันนี้ เรามาดู ต้นลำไยคริสตัล อายุราวสี่ปีครึ่ง ต้นนี้ให้ผลผลิตครั้งแรก เก็บผลผลิตเดือนเมษายน ได้ผลผลิตราวสิบกิโลกว่า ต้นนี้ ช่อที่ลูกติดไม่เยอะ อาจจะติด สามสิบสี่สิบ ลูกหรือ ห้าสิบ ลูก ลูกขนาดเท่ากับ ไข่ไก่เบอร์สองครับ ช่อที่ใหญ่เนี่ย น้ำหนักประมาณ สี่กิโล ลูก ก็จะขนาดก็จะเล็กลงมาอีกหน่อย รสชาติอร่อยครับ หลังจากเก็บผลผลิต ก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้แตกแขนงออกมาเยอะๆ เพื่อเตรียม การติดดอกในรอบต่อไป ราวๆอีกประมาณสองเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้นหรืออาจจะช้ากว่านั้นสักหน่อยก็ได้ บางต้นติดปีละสามรอบนะครับ แต่ทุกต้นเนี่ยจะติด ปีละสองรอบขึ้นไป ไม่ต่ำกว่าสองรอบครับ ต้นนี้ตอนแรกก็ใช้วิธีการโน้มต้น ขอเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์ ให้สวนของผมด้วยนะครับ สวนของผมอยู่ที่จังหวัดพังงาครับ